ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map Sword Warrior กันอีกครั้งครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วลงไปฮะ ได้มาตะลุยอีเวนต์อัปเดตของเจ้า Skibidi Event นะครับ ปรากฏว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมพลาดไปหลายอย่างมากๆ จนน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ครับการที่จะผ่านเจ้า Skibidi Event เนี่ยมันง่ายมาก เล่นแบบสายฟรียังผ่านเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ครับ แต่ก็แน่นอนว่าตามชื่อคลิปเลย ผมจะไม่ได้เล่นแบบสายฟรีนะ อย่างน้อยมันก็เทพทูนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้อ่านหลายคอมเมนต์มากนะครับ จนไปสะดุดที่พี่ครับ มันมีดาบใหม่เข้ามาแล้วมัน OP กว่าเจ้าดาบที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน แต่ว่าเงื่อนไขมันก็แอบยากนิดหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาบปัจจุบันที่ผมใช้อยู่คือเจ้าดาบระดับ Legend ของดินแดนสุดท้ายแบบ 5 ดาวนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เปลี่ยน Enchant เป็น Critical Damage Level 6 เรียกได้ว่านี่เป็น Enchant ที่เพิ่ม damage ขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยผม damage ประมาณ 150,000แต่พอผมทำการ Enchant มาเป็น Critical Level 6 ฮะ damage 190,000ท่านผู้ชม อันนี้เป็นดาบที่เน้นการโจมตีเป็นหลัก ตอนแรกเนี่ยผมเน้นการฟาร์มเลเวล ตอนนี้เนี่ยขอเปลี่ยนมาตีหนักๆก่อนแล้วกันนะ และก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันเป็นกิ่งไม้นะ เพราะว่าผมตกแต่งไว้นะครับให้มันดูแบบฮาๆนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย เดี๋ยวทำไมกิ่งไม้ damage 190,000ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะช็อกตายได้เลย <laughs> ซึ่งผมชอบมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าดาบที่ OP กว่าเจ้าดาบ Legend ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมัน OP แค่ไหน ซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันต้อง OP กว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเงื่อนไขอย่างที่บอกไปครับว่าแอบยากนิดหนึ่งนะ ดาบเล่มใหม่ที่อัปเดตเข้ามาครับ อัปเดตเข้ามาใน dungeon หรือว่า Internal นั่นเอง ซึ่งเงื่อนไขแบบแอบยากนิดหนึ่งนะ เราก็มาที่ Guardian Store ครับ มาที่ร้านค้าตรงนี้ เราจะเจอกับดาบเล่มใหม่ที่อัปเดตเข้ามา นั่นก็คือเจ้าดาบเล่มนี้ท่านผู้ชม เงื่อนไขของการซื้อดาบเล่มนี้นะครับ คุณจะต้องเล่น dungeon ให้ครบ 70 wave หรือว่า 70 ด่าน ซึ่งแอบยากนะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายโซโล่แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนครับ แล้วก็ราคาของเจ้าดาบเล่มนี้ฮะ ราคา 25,000 gem แพงมาก <laughs> คือมันแอบแพงนะ แล้วเจ้า map นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อ gem แบบเทพทรูได้ คือคุณจะต้องเล่น dungeon ตรงนี้ พอเล่นเสร็จคุณก็ต้องมาเคลมรางวัลตรงนี้ ก็แอบยากนะ มันแอบยากนิดหนึ่ง แต่ก็มีคอมเมนต์หลายคน มากนะครับอยากให้ผมปั้นเจ้าดาบเล่มนี้ให้เป็น 5 ดาว เอาล่ะถ้าเกิดอยากให้ผมปั้นเจ้าดาบเล่มนี้ให้เป็น 5 ดาวครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ผมจะพยายามปั้นให้เป็น 5 ดาวให้ได้ถ้าเกิดถึงเนี่ยแน่นอนว่าผมมีกำลังใจทำแน่นอนแต่บอกก่อนนะว่ามันทำยากนะครับเพราะว่าผมโซโล่ยังไงล่ะ damage เนี่ยอยู่ที่ 14,555 นะครับนี่คือ damage แบบไม่มีดาวถ้าเกิดเอามาเทียบกับเจ้าดาบ Regent ของดินแดนสุดท้ายนะครับ damage อยู่ที่ 7,777 ห่างกันเยอะมากและถ้าเกิดเทียบกับเจ้าเคียวสายลุงนะครับ damage อยู่ที่ 13,499 เรียกได้ว่าเจ้าดาบเล่มนี้ครับน่าจะ OP มากๆแล้วณปัจจุบันนะแต่ว่ามันก็ยังมีดาบที่ OP มากกว่านี้นะก็คือเจ้าดาบเล่มนี้ถูกไหมแต่ว่าคุณจะต้อง <laughs> เสีย Robux ให้กับมันจำนวนเยอะมากๆกว่ามันจะกลายเป็น 5 ดาวซึ่งผมคงจะไม่ทำอย่างแน่นอนแน่นอนครับว่าต้องบอกว่านี่คือดาบสายฟรีที่ OP ที่สุดในเกมณปัจจุบันแล้วก็ว่าได้เลยแต่ว่าราคาก็แอบแพงมากเดี๋ยวไปทำนอกรอบแล้วกันเอาละเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราในคลิปนี้กันดีกว่าครับในคลิปนี้ผมจะมาจัดการกับเจ้า Skibidi Event ให้ผ่านให้ได้นะครับก็คือจะต้องชนะด่านที่ 50 นะส่วนในเรื่องของ Leaderboard ครับ โย่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่า EP ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งถ่ายไปวันก่อนผ่านมา 2 วันอันดับ 1 ชนะไปทั้งหมด 1,000 ครั้งเหรอผมไม่เอาก็ได้นะไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ย <laughs> โอ้โห เล่นกันยังไงอ่ะอันดับ 50 อยู่ที่เท่าไหร่ผมอยากรู้อันดับ 50 ชนะไป 111 ครั้งซึ่งผมชนะมา 1 ครั้งโอเคโอเคผมไม่เอาระดาบเล่มนี้ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงๆมาฮะเรามาเลือกฮีโร่ที่เรานั้นจะพาไปตะลุยอีเวนต์ Skibidi ดีกว่าครับเริ่มจากนี่ก่อนเลย Titan Cameraman ครับแน่นอนว่าจะไปตะลุย Skibidi Toilet ก็ต้องเจ้า Titan Cameraman และก็คู่หูของเขาฮะ Titan Speakerman ซึ่งเจ้า Titan Speakerman เนี่ยมันคือบอสตัวสุดท้ายของอีเวนต์ด้วยนะเป็นเจ้า Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมเอาละใช้มาทั้ง2ตัวครับและก็แน่นอนฮะว่าเราสามารถที่จะเลือกของแต่งตัวให้กับเจ้าไททันของเราทั้ง2ตัวได้ผมจะเริ่มที่ Titan Cameraman นะครับผมจะเลือกของแต่งตัวเป็นอะไรดีแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาเจ้าสลามไปนะครับเพราะว่าเจ้าสลามเนี่ยจะเพิ่มเลือดให้ผมซึ่งไม่ได้เพิ่มเลือด2วินะแต่ว่าจะเพิ่มเลือดแบบทันทีเลยสังเกตที่ตรงนี้ครับผมมีเลือด 52,000 ใช่ไหมถ้าเกิดผมกดใช้ กลายเป็น 67,000 แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความสามารถตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าจะเพิ่มเลือดให้กับเรา 2% ทุก 3 วิเนี่ยอันนี้ไม่ทำงานนะครับผมก็แอบงงว่าทำไมมันไม่ทำงานนะแต่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะส่วนเจ้าตัว Titan Cameraman เนี่ยอันนี้มีของตกแต่งอันใหม่สำหรับเขามาเลยครับอยู่ที่ตรงนี้อันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ตั้งแต่อัปเดตครั้งที่แล้วนะครับซึ่งผมก็มาเล่นแบบเล็กน้อยนี่คือของแต่งตัวของเจ้า Titan Speakerman นะครับ Double Cannon ปืนใหญ่คู่นั่นเองซึ่งจะต้องสะสมดาวให้ครบ 12 ดวงตอนนี้ผมมี 7 แต่แน่นอนครับว่าพลังเทพทรูทำอะไรก็ได้ <laughs> 25 Robux ต่อ 1 ดาวก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก ก็ซื้อมาแบบรัวๆเลยนะครับ และดาวสุดท้ายครับอีก 25 Robux เรียบร้อยได้มาแล้วฮะสำหรับเจ้า Titan Speakerman Double Cannon ซึ่งจะส่งผลโดยตรงให้กับเจ้า Titan Speakerman เลยถูกไหมก็จะใส่ได้ตรงนี้เลย คือเขาเขียนว่าจะเพิ่มในเรื่องของ damage ให้ถูกไหมลองใส่มาดูครับและนี่ yo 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 มันแอบเท่นะ แต่ว่า <laughs> เฮ้ยผมชอบเจ้าตัว Titan Cameraman นะ มันมีในเรื่องของเจ้า slime โผล่ขึ้นมาแบบนี้เลย ส่วนเจ้าตัว Titan Speakerman ครับ ก็นี่เลยใส่ปืนใหญ่คู่มาที่แขนแล้ว บอกเลยว่าเท่มากๆ เอาละส่วนการอัปเกรดของผมนะครับ ก็จะอัปเกรดไปที่ damage เป็นหลักในเรื่องของความเร็วก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ และก็ Critical Level 250 เพื่อ 100%ส่วนในเรื่องของเลือดเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะ เพราะว่าของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโซโล่กันดูว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ แต่ตามหลักแล้วก็น่าจะผ่านอยู่แล้ว เพราะว่ารอบนี้ผมทำการบ้านมาดีนะครับ เริ่มต้นมาก็นี่เลยครับ ไททัน2ตัวช่วยกันต่อสู้ นี่เป็นภาพที่ Impact กับผมมากๆ นี่สิ เรียกว่าอีเวนต์ Skibidi ของแท้ครับ โอเค ผมจะสร้างป้อมปืนฮะ เคล็ดลับการเล่นเจ้า map นี้หรือว่าเจ้าอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือคุณจะต้องอัปเกรดป้อมปืนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ อย่าเหลือเจ้า Toilet Coin ไว้เด็ดขาด อันนี้เนี่ยผมไปศึกษาวิธีการเล่นมาจากคอมเมนต์น้องๆเลยก็ว่าได้นะ ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย และแน่นอนว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ใครมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆ ผมอ่านเรียบนะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวล2 wave ช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าอัปเกรดป้อมปืนให้ได้อย่างน้อย 3 อัน แล้วก็คอยอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆ แบบนี้จะดีมากๆครับ เมื่อเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ จนป้อมปืนด้านหน้านะครับเลเวลเริ่มเยอะแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำมาให้อัปเกรดป้อมปืนช่วงที่ 2 ตรงนี้นะ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัปเกรดเลเวลป้อมปืนด่านแรกให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งอัปเกรดเนี่ย damage ของป้อมปืนเรานะครับจะเยอะมากๆ และแน่นอนว่าอัปเกรดจน max level 10เนี่ย damage ป้อมปืนอยู่ที่ 200,000 กว่าๆเลย ซึ่ง damage ผมเองเนี่ยยังไม่ถึง 200,000 เลยนะ แต่ผมก็ต้องบอกข้อดีของการที่ผมเลือกฮีโร่2ตัวมาเป็นเจ้าตัวไททันนะครับ อันดับแรกเลยคือเพื่อคอนเทนต์ ใครไม่มีเจ้าไททัน2ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาฮีโร่ตัวอื่นมาได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าแนะนำว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยง่ายกว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดโซโล่แบบเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้มีฮีโร่ที่วิ่งตีสักตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเจ้า Swordman ก็ได้นะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งโจมตีแทนเราได้นะ เจ้าตัวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวสายฟรีที่แอบดีอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนเจ้าตัว Titan Speakerman ที่ผมเลือกมาก็แน่นอนครับว่าเขาสามารถที่จะแปลงร่างแล้วก็สามารถช่วยยิงได้ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ มาที่ wave 26 ฮะ จะสังเกตว่าผมยังเน้นอัปเกรดป้อมปืนอยู่นะครับ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำวิธีการเล่นสไตล์ผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่าผิดหรือถูกหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะอัปเกรดแต่ป้อมปืนด้านหน้า ซึ่งตอนนี้เนี่ย wave ที่ 26 ใช่ไหมผมอัปเกรดป้อมปืนเนี่ยเป็นเลเวล 6 ทั้งหมดแล้วสำหรับด้านหน้านะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะมาสร้างป้อมปืนช่วงที่ 2 ได้หรือยังก็คือช่วงนี้ ซึ่งผมแนะนำว่าสร้างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาอัปเกรดเนี่ยมันเริ่มที่จะแพงขึ้น ตอนนี้มาที่ wave 31 นะครับ ช่วง wave ที่ 30 ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้เงินเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งอัปเกรดเยอะมากๆ เช่นกันครับ และในจังหวะที่เรามีเงินน้อยนะครับ ไม่สามารถที่จะอัปเกรดเลเวลให้กับป้อมปืนได้เนี่ยก็มาที่แถว 3 ฮะเพื่อที่จะสร้างป้อมปืนแถวที่ 3 ได้เลย ตอนนี้กำลังเข้า wave ที่ 40 นะครับ จังหวะ wave ที่ 40 เนี่ยแนะนำว่าเราควรที่จะมีป้อมปืนเลเวล 10 สัก 1 ป้อมปืนได้แล้วนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้คือป้อมปืนเลเวล 10 อันแรกของผมเลย damage อยู่ที่ 214,000 นะครับ มาถึง wave ที่ 45 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีป้อมปืนเลเวล 10 ทั้งหมด 3 แถวแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาสร้างแถวที่ 4 รอได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลย ป้อมปืนเนี่ยจะทำการจัดการกับเจ้า Skibidi ให้เราเองนะครับ จังหวะนี้คือ Tower Defense ของแท้ฮะ และนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุดครับ wave ที่ 49 ผมแนะนำว่าให้เรียกเจ้า Titan Cameraman ตัวนี้ออกมานะครับ ราคา 5,000 เพื่อที่จะมาช่วยจัดการกับเจ้าบอสรอบที่ 50 นะครับ ก็คือบอสตัวสุดท้ายนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้เจ้า Titan Cameraman ออกมาแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะออกมาช่วยเรา แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยเรียกมาตอน wave ที่ 50 ก็ไม่สายนะ แต่รอบนี้ก็ยังทันอยู่ครับ มาช่วยกันจัดการบอสดีกว่าฮะ บอสเลือด 74 ล้านเหมือนเดิมนะครับ มาแน่นอนว่าผมจะต้องผ่าน เพราะว่ารอบนี้มีป้อมปืนเลเวล 10 เยอะมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลบในเรื่องของ Skibidi สายซิ่ง แล้วก็ปืนใหญ่ cannon จากเจ้า Titan Speakerman ด้วย เหลือ 30 แล้วมายังไม่ถึงครึ่ง map so easy ครับ แต่อย่าลืมหลบ <laughs> ผมแนะนำว่าอย่าลืมหลบนะ เหลือ 10 ล้านสุดท้ายครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ damage ผมเยอะมากตอนนี้ แล้วก็เรียบร้อย ฝ่ายที่ชนะก็คือฝ่ายผมนั่นเองฮะ แต่แน่นอนว่ามันยังไม่จบแค่นี้ครับ จะต้องมีอีเวนต์ต่อแน่นอน เพราะว่าเจ้า Titan Speakerman เนี่ย มันบินกลับไปเฉยเลย มันไม่ได้กลับมาเป็นพวกเราอะแต่แน่นอนว่าเราก็ชนะอยู่ดีนะครับ นี่คือเทคนิคในการผ่านด่าน Skibidi Event ของผมนะครับ ใครที่มีอะไรที่แนะนำคนอื่นได้เนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ส่วนตัวเนี่ยผมใช้เทคนิคนี้ในการผ่านด่านนะ ซึ่งมันก็แลดูจะ work ดีนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่มากๆเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นกับเพื่อน ส่วนใครที่เป็นมือเก๋าเนี่ยแบบเล่นมาแล้วเลเวลสัก 4-500 เนี่ยผมแนะนำว่าโซโล่ก็อาจจะผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเจ้า Titan Speakerman หรือว่า Titan Cameraman เนี่ยก็เลือกตัวอื่นไปก็ได้นะครับ ผมเลือกเจ้า 2 ตัวนี้มาก็เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับ Skibidi Event เฉยๆนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในคลิปนี้ผมขอ 1,000 ไลค์เพื่อที่จะมาทำให้เจ้าดาบเล่มนี้เป็นแบบดาบ 5 ดาว ซึ่งยากมากๆนะครับ อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมสำหรับคลิปนี้ see you next time.